หนึ่งศูนย์เก้าอยู่ไหมจ๊ะ
เขา คือจริงๆแล้วเขาเขา เขาเดินมาเนี่ยทางนี้ก็ไปได้ยินเขาพูดนะ เขาก็คุยกับพวกเทวดาด้วยกันนั่นแหละ
หนึ่งศูนย์เก้า
เขาบอกว่า ช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ย ฤกษ์ดี เขาบอกว่าเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดในการรบ
ยังไม่เจอมา
เพราะว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยเขาเรียกเป็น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 โชค
เอาเหมือนกันเหรอชาไทยหวานน้อยเป็นสองค่ะน้อยไหม
เป็นฤกษ์ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย
เอาหวานปกติค่ะ
พวกเทวดาคนหนึ่งเขาก็เลยถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่า สิ่งที่มักมมเอาไว้นี้เนี่ยมันจะได้ สิ่งที่มักมมเนี่ยมันจะได้ทำให้มันเบ็ดเสร็จซะอย่างน้อยๆมันจะได้กลับคืน ทีนี้เทวดาเนี่ย จำนวนมากเนี่ยเขาก็เลยถามว่า ทำไมท่านพูดอย่างนั้นล่ะ เขาก็บอกเอาไว้ว่าที่กูจะให้มันรบกันตอนนี้เนี่ยเพราะว่า คนไทยเนี่ยดวงเขาเรียกชะตา ชะตาชีวิตคนไทยเนี่ยถึงคราถึงฆาตตายเนี่ยนิดเดียว เขาเรียกว่ามีไม่ค่อยมาก แต่ว่าถ้าไม่รบกันตอนนี้เนี่ยคนไทยจะตายมาก กูคัดแล้วแหละว่ากูจะต้องให้มันรบกันตอนนี้ ส่วนเขมรนี้เนี่ย ดวงเขมรเนี่ยถึงฆาตเนี่ยเยอะมากเลยแหละ กูต้องการอยากจะสอนบทเรียนมัน เทวดาเทวดาไอ้ช่องอ่านมาเนี่ยมันก็เลยเขาก็เลยมาบอกเทวดา อยู่แถวๆนั้นแหละ เขาก็เลยพูดว่าโอ้ย ตอนนี้ แม่ทัพ ของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย จะมาบัญชาการเอง อีกคราวนี้เนี่ยแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว ที่มันเคยครอบครองที่มันเก็บที่มันเอาไปครอบครองเนี่ย หลายร้อยกิโลเนี่ย มันจะเอามาได้คืนจนหมด พอเทวดาพูดอย่างนี้เนี่ยก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ ไทยรบกับเขมรนี้เนี่ยถือว่า ทวยเทพเทวดาเนี่ย ได้ปกปักรักษา ได้กระตุ้น เขาเรียกว่าได้ช่วยช่วยชิงชัยเนี่ย ดีที่สุด แบบว่าดีกว่าครั้งไหนๆอีก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทหาร ที่รบกันก็ดีหรือว่าที่เสียชีวิตก็ดีหรือแม่ทัพก็ดีเนี่ยเขาบอกว่า คือในอดีตชาตินี้เนี่ย เคยเป็นแม่ทัพเคยเป็นทหารของสมเด็จพระนเรศวร รับชาติมาเกิด แต่ก็มาปกปักรักษาแผ่นดินนี้ใหม่ แล้วก็เอาแผ่นดินที่ ที่มันตกเรียเสียหายไปเป็นสิบสิบปีเนี่ยเอากลับมาคืนได้หมด ตามเจตนาของเทวดาของเขาเรียกเทวดาประจำประเทศไทย ทีนี้ก็มีเทวดาอยู่บางคนเนี่ยเทวดาอยู่กลุ่มใหญ่เนี่ยเขาก็เลยถามเทวดาแต่แถวช่องอันมาว่า ทำไมเขาต้องมารบกับไทยล่ะทำไมเขาต้องการอยากได้ดินแดนของไทย เขาอยากได้ทำไม ทีนี้เทวดาแต่แถวแถวเขาเรียกว่าแถวช่องอันมาเนี่ยเขาก็เลยบอกเทวดา ในป่านั่นแหละเขาก็บอกว่าเนี่ยพวกคุณไม่รู้หรอกนี่ เขาบอกว่า มันมีมือที่สามเนี่ยเขาต้องการ เขาเขาอยากได้ของสองอย่าง อะไรเหรอ เขาก็บอกของสองอย่างนี้เนี่ยก็คือหนึ่งน้ำมันสองแร่ที่หายากที่สุด อ้าวแร่ที่หายากที่สุดนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน แร่ที่หายากที่สุดจริงๆนี้เนี่ยมันมีมันอยู่ตามชายแดนไทยกับชายแดนเขมรติดกันนี่แหละมันมีแร่หายากที่สุด แล้วก็อันที่สองก็คือบ่อน้ำมันบ่อก๊าซ เขาบอกว่าสองอันนี้แหละจุดชนวนทำให้ไทยกับเขมรเนี่ยต้องทะเลาะกันตายไปข้างหนึ่งแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่ด้วย แล้วก็ทะเลาะกันแบบเอาจริงเอาจัง เพราะว่าสองอย่างนี้เนี่ย สองอย่างนี้เนี่ยส่งผลทำให้ ประเทศที่มีประเทศที่มหาอำนาจเนี่ยเขาอยากได้สองอย่างนี้มาก